วันนี้ล่วงเนื้อแพะ10 โลปูนปูนแกงกัวลีเตะตีกระบี่ล่วง <laughs> อ้าวไม่ลงเตา <laughs> ใช้น้ำตีห้างก่อนครับ ใช้เครื่องแกงครับอันนี้เป็นเครื่องแกงแพะโดยตรงเลย เคยครับนึ่งจานปูนปูน โอ้เอาแพะที่จะยึดเตาเองมัน <laughs> นะ ว่ำไปเลย ควันจานนะครับเราใจอันนี้ครับเราอยู่ในป่าเปล่า
6 6 1 6
เอาอาจารย์มา จะสักทีมั้ง
1 6 6 6 ทดสอบทดสอบ
ไปเรือเรามาจากกันเนินเรานะ
6 6
นี่ว่ากันเลยนะ
วัวอันเลยราชามาเลยอันนั้นปลาเอกมาเลยจังหวะ
6 6
นั่นแหละใส่แบ่งบ้านนี้ก่อนอาจารย์นะ
ครับผม
วัวไปก่อน ใจย่างตีละ แห้งแล้วครับใส่น้ำเตี๋ยว ครับ ทีนี้ใส่เครื่องลีเต้ครับ ถึงไอ้นี่กับกันนอต้นต้น <laughs> กินกับต่างงานนี้แล้วกัน กล่าวปรุงไม่เกินเตียงคืนล่วง <laughs> โอ้นี่บีบมาพรมข้าวเรียบร้อย ข้าวหำเหนื่อยมัดหน้า ไป มาจนมาแต่รูไหนนู่นนุกแล้วนู่น
ผมไม่เอาน้ำ
ไม่เอาน้ำวะไม่ปนันกันแล้ว
ปลาดีเพื่อนกันพี่ โอเคมือเร็วกัน ได้เลยครับ
อ่า
โมยิงได้ครับ
เดี๋ยวคนตัวก่อน เด็กนักเรียนอย่าแตกแถวนะคะ จัน
ว้ายลวงเลยเป็น
My friend, my friend. <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม